ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา
ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา
ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา คือการให้ดาวเทียมทำหน้าที่สะท้อนปริมาณของแสงสว่างจากดวงอาทิตย์และคลื่นความร้อนจากสิ่งต่างๆบนผิวโลก หลังจากนั้นดาวเทียมจะทำการแปลงปริมาณของแสงสว่างและความร้อนเป็นสัญญาณคลื่นวิทยุความถี่สูง ขยายสัญญาณดังกล่าว แล้วจึงส่งสัญญาณนั้นลงมาสถานีรับภาคพื้นดิน การโคจรของดาวเทียมรอบโลกนั้น อาศัยการหมุนของโลก ซึ่งโลกหมุนทวนเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือเป็นหลัก ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาดวงแรกของโลกได้ถูกยิงขึ้นสู่วงโคจร มีชื่อว่า ทีออส หนึ่ง ซึ่งเป็นดาวเทียมของประเทศสหรัฐอเมริกา และดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาของไทย มีชื่อว่า จี เอ็ม เอส ห้า การวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายดาวเทียมแบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง ภาพถ่ายอินฟราเรด มีความยาวคลื่น สิบจุดห้า ถึง สิบเอ็ดจุดห้า ไมครอน รายละเอียดของข้อมูล ห้า กิโลเมตร ใช้การตรวจสอบสถานภาพทางฟิสิกส์ของบรรยากาศและผิวโลก เช่น อุณหภูมิยอดเมฆและอุณหภูมิผิวโลก โดยใช้หลักการวัดการแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าเมฆมีอุณหภูมิเย็นจัด ภาพที่ปรากฏบนแผ่นภาพจะมีสีขาวเข้ม ถ้าเมฆมีอุณหภูมิไม่ต่ำมาก ภาพที่ปรากฏบนแผ่นภาพจะมีสีขาวจางๆ หรือสีเทา ภาพถ่ายอินฟราเรดสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน
สอง ภาพ Visible วี ไอ เอส มีความยาวคลื่น ศูนย์จุดห้าห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ไมครอน รายละเอียดของข้อมูล หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตร ใช้ในการตรวจวัดรายละเอียดของเมฆและของพื้นโลก โดยใช้หลักการสะท้อนกลับของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าเมฆมีความหนามากจะสะท้อนคลื่นแสงได้มาก ภาพเมฆที่ปรากฏบนแผ่นภาพจะมีสีขาวเข้ม แต่ถ้าเมฆบางจะสะท้อนคลื่นแสงได้น้อย ภาพเมฆที่ปรากฏบนแผ่นภาพจะมีสีขาวจางๆ หรือสีเทาภาพ Visible วี ไอ เอส จะมีเฉพาะในเวลากลางวัน เมื่อดวงอาทิตย์แผ่รังสีมากระทบกับพื้นโลกเท่านั้น เครื่องมือตรวจวัดหรืออุปกรณ์บันทึกข้อมูลบนดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา มีชื่อเรียกทั่วๆไปว่า เรดิโอเมเตอร์ ใช้ตรวจวัดการแผ่รังสีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตั้งแต่ช่วงคลื่นที่ตามองเห็น จนถึงช่วงคลื่นไมโครเวฟ บรรยากาศ เมฆ และผิวโลก เป็นตัวทำให้รังสีดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสะท้อนกลับ แผ่รังสีและดูดซับ โดยที่เรดิโอเมเตอร์จะตรวจวัดรังสีสะท้อนกลับเหล่านี้ ซึ่งผู้ใช้สามารถนำไปแปลเป็นข่าวสารทางอุตุนิยมวิทยา รังสีดวงอาทิตย์บางช่วงคลื่นสามารถส่องลงไปจนถึงพื้นโลกได้และสะท้อนกลับ จึงใช้ช่วงคลื่นนี้ตรวจวัดพื้นผิวโลกและยอดเมฆ เราแบ่งช่วงคลื่นที่ใช้เป็นสามช่วงคือ หนึ่ง ช่วงคลื่นที่ตามองเห็น ภาพจากดาวเทียมในช่วงคลื่นนี้มีความสัมพันธ์มากที่สุดกับค่าร้อยละของการสะท้อนกลับของรังสี หรือ อัลเบโด กล่าวคือ สำหรับวัตถุที่มีการสะท้อนสูง ในบางกรณีเราสามารถแยกแยะชนิดของเมฆได้ สอง ช่วงคลื่นอินฟราเรด ภาพจากดาวเทียมในช่วงคลื่นนี้มีความสัมพันธ์มากที่สุดเกี่ยวกับอุณหภูมิ การแผ่รังสีของเป้าหมาย เนื่องจากยอดเมฆและส่วนสูงต่างกัน มีอุณหภูมิการแผ่รังสีที่แตกต่างกันในช่วงคลื่นนี้ สาม ช่วงคลื่นไมโครเวฟ ภาพจากดาวเทียมในช่วงคลื่นนี้ไม่มีความสัมพันธ์แน่ชัดกับเมฆ แต่มีความสัมพันธ์กันในพื้นที่ที่มีฝน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณทะเล ส่วนในบริเวณเหนือพื้นดินยังประสบปัญหาเกี่ยวกับการแผ่รังสีของพื้นโลก
ประโยชน์ของดาวเทียม หนึ่ง ใช้ติดตามลักษณะอากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยสามารถทราบสภาพอากาศที่แท้จริงในช่วงเวลานั้นได้ เช่น การก่อตัวของพายุหรือการเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง การเคลื่อนตัวและความแรงของพายุหมุนเขตร้อน เป็นต้น สอง คำนวณความเร็วลมในระดับความสูงต่างๆ สาม ใช้หาอุณหภูมิและความชื้นของอากาศในแต่ละระดับความสูง สี่ คำนวณปริมาณน้ำฝนโดยการคาดประมาณ ห้า เป็นแหล่งข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาที่รวบรวมไว้ ใช้ตรวจสอบในพื้นที่ที่ไม่มีสถานีตรวจอากาศภาคพื้นดินตั้งอยู่ เช่น กลางมหาสมุทรหรือพื้นที่ทุรกันดาร หก ใช้ประกอบการวางแผนคมนาคมทางอากาศ เพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางอันตรายจากสภาพอากาศที่เลวร้าย เจ็ด เป็นแหล่งข้อมูลเพื่อการพยากรณ์อากาศที่ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ รวมถึงการให้ข้อมูลที่รวดเร็วและเป็นบริเวณกว้าง แปด ใช้เตือนภัยและป้องกันภัยพิบัติจากสภาพลมฟ้าอากาศ ช่วยลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ประโยชน์ด้านอื่นๆ หนึ่ง ด้านการเกษตร โดยสามารถศึกษาระยะเริ่มต้นและระยะสิ้นสุดของการเพาะปลูกได้ สอง ด้านการประมง โดยการศึกษาอุณหภูมิและการเคลื่อนตัวของน้ำทะเลเพื่อหาฝูงปลา สาม ด้านสิ่งแวดล้อม โดยการศึกษาการเพิ่มตัวและลดจำนวนของโอโซนในบรรยากาศ และการแพร่กระจายของมลภาวะทางน้ำ สี่ สามารถให้ข้อมูลและตำแหน่งที่เกิดไฟป่าในฤดูแล้งได้ ห้า สามารถตรวจหาบริเวณที่เกิดอุทกภัยได้อย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมคลิปนี้มาจนจบนะครับ หากมีข้อติชมอะไรครับ พวกเราก็พร้อมที่จะน้อมรับและแก้ไขนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ